ครับเรื่องของนโยบายรัฐบาลคสชที่จะผลักดันให้ไทยเป็นไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยคือตอนนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าคนในประเทศไทยส่วนใหญ่มีความเข้าใจในความหมายของ ไทย ไทยแลนด์หรือประเทศไทย 4.0 แค่ไหนอย่างไรฮะอาจารย์แล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่ในไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยอาจารย์
ครับก็ ไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยในช่วงที่รัฐบาลประกาศเป็นแนวทางหรือนโยบายในช่วงแรกๆเนี่ยคนก็คงจะงงๆนิดหน่อย
อืม อืม
นะครับเฉพาะชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่า รัฐบาลก็พยายาม ทำประชาสัมพันธ์นะ
อืม
ทำการชี้แจงอะไรมากขึ้นก็คงจะเข้าใจมากขึ้นบ้างนะ
อืม
แต่ว่าประเด็นของผมก็คือว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะดูเรื่องปากท้องเป็นหลักนะครับ
อืม
แล้วก็ดูคุณภาพชีวิตเขาว่ามันดีขึ้นไหม จะเป็น 3.0 4.0 5.0 อะไรก็ช่างเถอะ แต่ขอทำให้ชีวิตเขามันดีขึ้น
อืม อืม
แล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดี แล้วก็บางคนที่เขาต้องการประชาธิปไตยเขาก็อยากให้เป็นประชาธิปไตยนะครับ
อืม
แต่ว่า ไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยก็คือง่ายๆก็คือว่า ต้องการเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมหรือการผลิตเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม
อืม
นี่คือง่ายๆ
ครับ
ก็แล้ว ก็คือ เมื่อขับเคลื่อนโดยนวัตกรรมเนี่ยก็หมายความว่า ทำน้อยแต่ได้มาก
อืม
คือทำงานน้อยลงแต่ว่าได้มูลค่ามากขึ้น
อ๋อ
การที่เราทำน้อยลงและได้มูลค่ามากขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีนวัตกรรมถูกไหมฮะ
อืม
ทีนี้จะเป็น ไทยแลนด์ 4.0 เนี่ยมันก็จะกลับไปที่ว่า รัฐบาลก็ต้องเอาเงินจำนวน มากกว่าเดิมเนี่ยมาลงทุนทางด้านการวิจัยและสร้างนวัตกรรม
อืม
นะไม่ใช่เอาเงินไป ลงทุนอย่างอื่นซึ่งมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ชัดเจน
ครับ
พยายามที่จะทำให้มีเสรีภาพทางวิชาการ
อืมครับ
เสรีภาพในการคิดเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานการสร้างนวัตกรรม
อ่าฮะ อืมครับแต่ว่า สภาพความเป็นจริงของสังคมไทยตอนนี้มีความมันเอื้อพอที่จะให้เกิดนโยบายนี้ไหมฮะอาจารย์มองอย่างไร
ก็ อาจจะ อาจจะไม่เอื้อนักนะอาจจะไม่เอื้อนะคือถ้ามัน
อือฮึ
จะไปได้ดีมากเนี่ยก็คือว่า
อืม
เรามีประชาธิปไตย
อืม
เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และมีบรรยากาศเรื่องเสรีภาพมากขึ้น นโยบายนี้ก็จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น แต่ว่าข้อด้อยของรัฐบาลเลือกตั้งก็คือว่า
ถ้า อือฮึ
เราก็ต้องได้รัฐบาลที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
แล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งอ่ะคือไม่ใช่รัฐบาลผสม
อือฮึ
คือถ้ารัฐบาลผสมมันก็จะทำอะไรยากครับ
อืมครับ
แต่ว่าประเทศไทยก็มีพื้นฐานบางอย่างอยู่บ้างนะ
อือฮึ
ไม่งั้นการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยก็ไม่มาถึงขั้นนี้
ครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยโดยศักยภาพของความพร้อมของไทยเนี่ย เราต้องอยู่ระดับเดียวกับญี่ปุ่นนานละ เราต้องอยู่ระดับเดียวกับเกาหลีใต้นานละ
ครับ
ทีนี้เราทำไมถึงเราถึงไปไม่ได้ก็ต้องไปหาเหตุผลกัน
อืมครับ
ซึ่งก็คงจะ ไม่มีเวลา มากพอที่จะมาอธิบายในรายการนี้ทั้งหมด
ครับ
แต่ว่ามันมีหลายเหตุปัจจัยอ่ะแล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือ
อือฮึ
ความไม่มีเสถียรภาพของระบอบประชาธิปไตย
อือฮึครับ
เพราะว่ามันมีการ รัฐประหารบ่อย
อืมครับ
ฉีกรัฐธรรมนูญบ่อย
อืม
แล้วก็รัฐบาลที่เลือกตั้งเข้ามาก็อ่อนแอแล้วก็คอร์รัปชันด้วย
อือฮึ
มันก็ลุ่มๆดอนๆทีนี้
อืม
เอกชนเนี่ยเขาเข้มแข็งนะฮะ
อือฮึ
คือถ้าเอกชนไทยไม่เข้มแข็งเนี่ย ประเทศจะพังมากกว่านี้
อืม
ที่เขาเข้มแข็งนะครับ
ถ้าอย่างนั้น
แต่ถ้า
ครับ
เราได้ระบบรัฐบาลเราได้ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งที่มีคุณภาพเนี่ย เราวิ่งแซงญี่ปุ่นไปแล้วครับ
อือฮึครับ
โดยความพร้อมของประเทศไทยเนี่ยครับ
ครับ อาจารย์ถ้าอย่างนั้นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ ประเทศไทยไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายไทยแลนด์ 4.0 มันคืออะไรอยู่ที่การเมืองอย่างเดียวเหรอฮะอาจารย์เป็นปัจจัยหลักเลยเหรอฮะ
ไม่อยู่ที่ทุกเรื่องฮะทุกเรื่องอยู่ที่ ฝ่ายอยู่ที่นโยบายอยู่ที่ความมั่นคงของการเมือง
อือฮึ
ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย
อืม
อยู่ที่ ระบบการศึกษาสถาบันการศึกษา
อือฮึ
ที่มีการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถสร้างนวัตกรรมได้ไหม
อือฮึ
อยู่ที่ทรัพยากรมนุษย์ว่ามีคุณภาพพอหรือไม่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็รับการลงทุนจากต่างประเทศเยอะ
อืม อือฮึ
แต่ว่าเรายังสามารถถ่ายโอนเทคโนโลยีและดูดซับเทคโนโลยีได้น้อย
อืม
เพราะระดับความรู้เราเนี่ย มันดูดซับไม่ได้
อืม
แล้วบางอย่างเขาก็ไม่โอนให้ด้วย
อืม
คือเขามาจ้างเราผลิตอย่างเดียว
อือฮึ
ฉะนั้นในแง่ในเชิงนโยบายเนี่ยเราก็ต้องมี สร้างแรงจูงใจหรือแม้กระทั่งมีเงื่อนไขเลยว่าถ้าคุณมาลงทุนที่เมืองไทยเนี่ย ใช้เมืองไทยเป็นฐานการผลิตเนี่ยคุณต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดนวัตกรรม
ครับ
ทีนี้ถ้าเขาถ่ายทอดแล้วเนี่ยคนของเราก็ต้องรับได้ด้วยนะ
อืม
ถ้าคนของเรารับไม่ได้มันก็ไปไม่ได้อีก
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอคนรับได้ แล้วจะพัฒนาต่อยอดเนี่ยมันก็ต้องมีระบบไปส่งเสริมเขาอีก ต้องมี venture capital ต้องมีระบบหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้าในประเทศที่เขาสร้างนวัตกรรมได้เยอะ ๆ เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีระบบการสนับสนุน
อือฮึ
ทำไม Facebook มันถึงเกิดในสหรัฐอเมริกา
อืม
โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีระบบสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรม
อือฮึ อืม
ถ้าเราไม่เอาระบบแบบสหรัฐบอกว่าไม่ได้เอาระบบแบบที่ให้เสรีภาพประชาธิปไตย เราเอาระบบแบบจีน
อืม
เราก็ต้องมีรัฐบาลที่เข้มแข็งมาก
อืมใช่ครับ
และเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถแล้วก็ สุจริตอ่ะ
อือฮึ
อย่างเทคโนโลยีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในจีนเนี่ย บางอย่าง ก็เกิดจากการที่รัฐชี้นำนะมันไม่ได้เกิดจากกลไกตลาด
อืม
หรือเกิดจากการที่เอกชนคิดขึ้นมา แต่กรณีของสหรัฐนี่เอกชนคิดใช่ไหมเอกชนคิด
อืม ใช่ครับ
รัฐอาจจะเสริมบางส่วน
อือฮึ
ทีนี้ระบบไหนดีกว่ากันเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่
อือฮึ
มีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ เราก็ต้องมาดูบริบทแบบไทยเนี่ย ใช้แบบไหนดีกว่ากัน นะ
อืม
แต่ผมเชื่อในเรื่องระบบเปิด และผมเชื่อใน
อือฮึ
ประชาธิปไตยมากกว่าระบบอำนาจนิยม
อือฮึ อืม
เท่านั้นเอง
ครับ
นะแต่มันอาจจะดี สำหรับ ประเทศไทยจริงหรือไม่ก็ต้องรอการพิสูจน์ระบบการเมืองนโยบาย
อือฮึ ครับ
ระบบ การศึกษาทรัพยากรมนุษย์
อืม
แล้วก็ ระบบแรงจูงใจของภาคเอกชนด้วย
อือฮึ
คือถ้าภาคเอกชนเนี่ย เขาสามารถสร้างความร่ำรวยด้วยอำนาจผูกขาด
อืม
เขาสามารถสร้างความร่ำรวยในการไปขอสัมปทานของรัฐ
อือฮึ
เขาก็ทำอย่างนี้ดีกว่ามันง่ายกว่า
อืม
แต่ถ้ามันมีตัวอย่างชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จคนที่จะ ประสบความสำเร็จอย่างสูงในระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อือฮึ
คือคนที่สร้างนวัตกรรม
อือฮึ
คนที่สามารถ ทำให้นวัตกรรมมันขายได้
อืม
คนก็จะไปทางนี้
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เราดูกลุ่มทุนใหญ่ ๆ ของไทยเนี่ย มีกลุ่มทุนสักกี่บริษัทที่สร้างนวัตกรรมเป็นจริงเป็นจัง
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่พอมีอยู่ก็มี CP Group
อือฮึ
กับ SCG Group ซึ่งมันก็เป็นกลุ่มทุนที่ใหญ่มาก
อืม
นะ ฉะนั้นพวกรายเล็กรายย่อยเนี่ยไม่มีปัญญา
อือฮึ
คือไม่มีปัญญาที่จะไปลงทุนสร้างนวัตกรรมอะไร นะ
อืม
ถ้าไปสร้างนวัตกรรมหรือว่าไปสร้างสิ่งที่มันเป็นสร้างสรรค์เล็ก ๆ น้อยๆ มันก็มีมูลค่าแต่มันมูลค่ามันไม่มาก
อือฮึ
อย่างสมมุติว่าเราไปทำไม้จิ้มฟันให้มันดีขึ้น ไอ้นี่มันเลือกเป็นมูลค่า
<chuckles>
ทางเศรษฐกิจไม่มากถูกไหม
อือฮึ
แล้วมันไม่ได้นวัตกรรมอะไรมันก็แค่ความคิดสร้างสรรค์
อืม
คือบางทีเราต้องแยกแล้วให้ออกระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับนวัตกรรม
อืม
นวัตกรรมต้องเป็นสิ่งที่มันไม่เคยมีมาเลย
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมัน break through มัน
อืม
สร้างการแปลงอย่างโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย
ครับครับอาจารย์เป็นฮะเป็นเพราะอะไรฮะสังคมไทยหรือว่าคนไทยจึงไม่สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมที่มันสามารถมีผลต่อคนในระดับโลกได้และเป็นนวัตกรรมขนาดใหญ่ได้มันติดอยู่ตรงไหนฮะคนไทยไม่มี
ใช่ไหม มันเป็นวัฒนธรรมเป็นโครงสร้างสังคมเป็นทุกอย่างอ่ะ
อืม
เพราะว่าบางประเทศเราก็เห็นอยู่ว่า เขาไม่สามารถสร้างนวัตกรรมได้แล้วก็เขาก็ความถนัดหรือสภาพแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เกิดสิ่งนั้น
อืม
คือบางทีเราก็ต้องมาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของเราคือคนไทยเนี่ยเหมาะสำหรับทำงานบริการ
อืม
เพราะว่าโดยวัฒนธรรมโดยนิสัยโดยอะไรเนี่ยมันไปในทางนี้หมด
อืม อืม
นะ ฉะนั้นก็คือเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสหรัฐไง
อืม
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบประเทศอื่นเราก็เป็นแบบเรา แต่ถ้าบอกเราจะเป็นแบบสหรัฐเนี่ยเราก็ต้องสร้างเงื่อนไขที่ม
อืม ใช่ครับ
ันสร้างนวัตกรรมได้เช่นคุณต้องให้มีเสรีภาพเต็มที่เลย
อืม
คนจะคิดอะไรนอกกรอบต้องคิดได้เลยต้องไม่มีเพดานคือถ้ามีเพดานเมื่อไหร่มันก็ นวัตกรรมไม่เกิดนะครับ
อืม
เพราะนวัตกรรมนี่มันคือการคิดนอกกรอบถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วสังคมไทยเนี่ยมันก็เป็นสังคมที่มันยึดกรอบอยู่แล้วนะ
อืม
คือใครที่คิดอะไรแหลมคมขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นตัวประหลาด
อืม
แล้วก็อาจจะถูกทำร้ายด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าท่านในบางประเทศเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องอย่างยิ่ง
อืม ครับ
มีคนอย่างเทสลาอย่างเงี้ย สังคมอเมริกันเนี่ย welcome เลย
อืม
ถูกไหม แต่ว่าตอนมีชีวิตอยู่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากแต่ว่าพอเสียชีวิตไปแล้วคนก็รู้ว่าเทสลาได้สร้างสิ่งที่เป็นนวัตกรรมไว้
อืมครับ
แต่ว่าคนพวกนี้ไม่ได้เกิดในอเมริกาก็มีนะฮะ
ใช่ครับใช่ฮะ
เป็นผู้อพยพทั้งนั้นน่ะคือเขาเป็นสังคมที่เปิดกว้างให้คน
อืม
ได้แสดงศักยภาพไง
อืม
นั่นคือข้อ แต่มันก็มีข้อด้อยอยู่นะฮะซึ่งก็ไม่มีเวลาวิเคราะห์แต่ว่าเราก็ต้องไปดูวิธีการเกิดประเทศก่อนเลย
อืม อืมอืม อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยสร้างประเทศยังไง
อืม
คือสร้างประเทศจากคนซึ่งหนีมาจากยุโรปถูกไหม
อืม
ที่ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดไม่เหมือนคนในยุโรป
อืม
ทั้งในแง่ศาสนาทั้งในแง่ระบบการปกครองถูกไหมฮะ
อืม
แล้วส่วนหนึ่งคือคนระดับล่าง คนระดับล่างที่มันไม่มีทางไปในสังคมเดิมของตัวเอง
อืม
ก็มาสร้างชาติใหม่สร้างประเทศใหม่มาบุกเบิกมาตายเอาดาบหน้าฉะนั้นมันมีสปิริตของการเสี่ยงโชคอยู่
อืม
สปิริตของความกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเสียถูกไหมฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้มันเป็นพื้นฐานของการสร้างนวัตกรรมด้วยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันรากมันไม่เหมือนกันนะรากของแต่ละประเทศ
อืม อื อืมครับ
ฉะนั้นก็เราก็ต้องพยายามดูบริบทของแต่ละประเทศ
อืมครับถ้าให้อาจารย์ให้คะแนนการบริหารเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรัฐบาลคสชที่ผ่านมา3ปีอาจารย์ ให้ผ่านหรือว่าสอบตกยังไงฮะอาจารย์
ก็อาจจะพอไปได้
ไปได้เหรออาจารย์
พอไปได้
ไม่ตกเหรอฮะ
พอไปได้ ไม่ตก
<laughs> อาจารย์ดูจากอะไรฮะครับ
ไม่ตกแต่ไม่ดี ดูจากตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเวลาเราพยายามจะ วิเคราะห์เนี่ย
อืม
เราต้องดูบริบทโดยรวม
อืม
ว่าสภาพมันไม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ปี57เนี่ยรัฐบาลทำงานไม่ได้นะ
อืม
รัฐบาลในยุคสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ทำงานไม่ได้นะ
อืม
ฉะนั้นเอามาเปรียบกันไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเราเอาช่วงเวลา57กับปี59 60มาเทียบกันในแง่ตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นแน่น
อืม อืม
เพราะปี57เนี่ยมันเกิดรัฐประหาร
ใช่ครับ
และปี57เนี่ยมันมีวิกฤตการณ์ทางการเมือง
อืม
รัฐบาลทำงานไม่ได้
อืม
นะแต่พอหลังจากที่มันเกิดปัญหาแล้วก็ เข้ามาควบคุมยึดอำนาจ แล้วก็ ทำงานมาได้ระยะหนึ่ง
อืม
แน่นอนมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วครับ
อืมใช่ครับ
แต่ว่ามันควรจะดีกว่านี้ไหมผมก็ต้องบอกว่ามันต้องดีกว่านี้ผมถึงใช้คำว่า
อืม
ก็พอไปได้แต่เราคาดหวังว่ามันดีกว่านี้
อืม อืม
คือถ้ามันดีกว่านี้ก็คือการกลับคืนสู่ประชาธิปไตย
อืม
เพราะการลงทุนบางอย่างเนี่ย การลงทุนจากต่างประเทศ ที่เป็นโครงการใหญ่ๆในบางลักษณะเนี่ยเขารอดูอยู่ว่า
ครับ
ประเทศไทยจะกลับคืนสู่ประชาธิปไตยเมื่อไหร่
อืม
นะฮะ ส่วนการบริโภคเนี่ยมันก็กระเตื้องขึ้นมาบ้าง
อืม
นะแต่ว่าช่วงแรกเนี่ย57 58ไม่ดีเลยเพราะว่าเนื่องจากสินค้าเกษตรมันตกต่ำมาก
อืม
สินค้าเกษตรมันตกต่ำเพราะว่า พอเราไปถอด โครงการรับจำนำข้าวทันทีเนี่ย ราคาข้าวมันร่วงลงมาเลย
อืม
นะฉะนั้นก็คือระยะแรกเนี่ยคนระดับรากหญ้าเนี่ยเดือดร้อนมาก
อืม
นะ แต่ต่อมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็คงเห็นนะว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาเขาก็พยายามที่จะ อัดฉีดเม็ดเงินออกมาตรการอะไรเข้าไปแต่ว่ามันก็ยัง การฟื้นตัวยังไม่กระจายเท่าที่ควร
อืม
แต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นแล้วเพราะว่าดูจากตัวเลขนี่มันกระเตื้องขึ้น
ครับครับแต่ว่า
แต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้ากลับคืนสู่ประชาธิปไตยด้วยความเรียบร้อย
อืม
แล้วเราก็ไม่ควรจะยืดไปเรื่อยๆอะฮะ
อืมครับ
คือยืดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะคนเริ่มจะไม่มั่นใจต่อประเทศแล้วนะว่า
อืม
มันจะกลับคืนสู่ประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับแต่ว่า เลือกตั้งที่จะมีในปลายปีหน้าเนี่ยอันนี้ก็เมื่อมีการกำหนดวันชัดเจนมีกำหนดการเลือกตั้งชัดเจนอันนี้มันจะส่งผลให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นด้วยไหมฮะ
น่าจะกระเตื้องขึ้นมากครับ
อืม
น่าจะกระเตื้องขึ้นมา
อืมครับ
ถ้ามันเป็นการเลือกตั้งที่เรียบร้อยนะ
อื อืมอาจารย์เชื่อว่าจะเรียบร้อยไหมครับ
หนึ่ง ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราก็ในฐานะคนไทยเราก็ภาวนาว่าให้มันเรียบร้อย
อืมครับ
คือให้มันเรียบร้อยแล้วก็ได้รัฐบาลที่มีคุณภาพเข้ามา
อือฮึ
นะแล้วก็มีเสถียรภาพมันก็จะได้เดินหน้าตามปกติ
อืม
แล้วถ้าใครเบื่อรัฐบาลรัฐบาลเดินหน้าต่อไม่ได้ก็ออกตามวาระ
อือฮึ
ถึงเวลาก็เลือกตั้งเป็นวาระ4 ปี4 ปี4 ปีก็เอาแบบประเทศที่เจริญแล้วอะครับ
ครับ อือฮึครับ
เราก็จะดีกว่าเยอะเลย
อืม
นะถ้ามามีปัญหาแบบที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศสูญเสียโอกาส
อือฮึ
นะครับแล้วก็คนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือประชาชนโดยทั่วไป
อืมครับ
ได้รับผลกระทบหนักที่สุด
ครับถ้าเกิดว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปลายปีหน้ามันจะไม่เรียบร้อยมันน่าจะมาจากสาเหตุอะไรบ้างครับอาจารย์
น่าจะมาจากผู้มีอำนาจเอง
อืม
คือมันไม่น่าจะมาจากฝ่ายอื่น
อืม
เพราะว่าผมถือว่าผู้มีอำนาจเนี่ยเวลานี้เนี่ยมีอำนาจค่อนข้างเด็ดขาดระดับหนึ่ง
อือฮึ
ฉะนั้นเขาสามารถกำหนด ให้ได้ว่าเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย
อืม ครับ
เพราะว่าฝ่ายที่คัดค้านเนี่ย
อือฮึ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็สู้ตามระบอบประชาธิปไตย
อืม
คือเขาไม่เล่นนอกกรอบอยู่แล้ว
อือฮึ
คือฝ่ายประชาธิปไตยขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยเขาไม่เล่นนอกกรอบ
อืม
คือเขาเล่นตามระบบ
อือฮึ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดนะแต่เราบอกว่า80
อือฮึ
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเช่นนั้น
อืม
เราดูง่ายๆตอนลงประชามติรัฐธรรมนูญ ไม่มีการเคลื่อนไหวจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะมี บางมาตราหลายมาตราที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ที่ขัดแย้งกับหลักการประชาธิปไตยชัดเจน
อือฮึ อืม
ไม่เห็นด้วย
ครับ
แต่ว่าเมื่อเสียงประชามติออกมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไปทำประชามติกันอย่างไร
อือฮึ
ภายใต้บรรยากาศที่ ไม่ได้ ให้แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เนี่ย
อือฮึ
แต่ผลประชามติออกมาแล้วเนี่ย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย ไม่ได้ไปสร้างปัญหานะฮะ
อืม
ยอมรับผล คือเราต้องสร้างสปิริตสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ครับ
อือฮึ ครับ
ก็แข่งขันกันบนความเป็นธรรม
อือฮึ
แล้วก็ใครชนะใจประชาชนคนนั้นก็บริหารไป
อือฮึครับใช่ครับครับ
ก็ดูอย่างเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
อืม
กรณีของโดนัลด์ทรัมป์อย่างเงี้ยก็มีประชาชนจำนวนมากไม่พอใจ
อือฮึ
แต่ในเมื่อมันผลมันออกมาแล้วแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ก็ยังถูกข้อสงสัยด้วยซ้ำไปว่า
อือฮึ
มีซิกแซกอะไรเรื่องการเลือกตั้งไหมถูกไหมฮะ แต่ว่าประชาชนที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถึงที่สุดแล้วเขาก็เคารพรัฐธรรมนูญเคารพกฎหมาย
อืม
คือประเทศมันก็ต้องปกครองโดยกฎหมายอะครับ
อืม
ป
ครับ
กครองโดยนิติรัฐนะฮะคือ
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่า ไม่พอใจแล้วไม่ใช่พวกเราแล้วก็เอากำลังเอาอาวุธมายึดอำนาจ
อืม ครับ
มันควรจะเลิกได้ละศตวรรษที่21ละ
อืมครับ
ขอร้องแต่ขอร้องนะ ฉะนั้นคนที่จะทำให้การเลือกตั้งไม่เรียบร้อยนี่คือผู้มีอำนาจอย่างเดียว
ครับ อืมครับปีที่ผ่านมาถ้าจะให้คะแนนจาก1ถึง10อาจารย์ให้คะแนนสักประมาณไหนฮะ
5.5
<laughs> ผ่านมาผ่านได้ 5.5
นิดหน่อย 5.5 อันนี้เกรงใจกันด้วยพอดีทีมเศรษฐกิจก็รู้จักกันทั้งนั้น
อาครับ <laughs> อ๋อโอเคครับ
และเขาก็มีความตั้งใจที่ดีก็
อืม
เขาก็ไปทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์อ่ะ
อือฮึ ครับครับ
นะก็ แต่ 5.5 เพราะว่า
อืม <chuckles>
ผมคิดว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้ก็เหมือนยุทธศาสตร์
อา
20 ปีอะครับ
อือฮึ
ยุทธศาสตร์ 20 ปีเนี่ยผมคิดมาตั้งแต่ ตอนที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการสำนักงานพัฒนานโยบายสาธารณะ
อือฮึ
และเป็นผู้อำนวยการด้วยตอนนั้นสมัยรัฐบาลทักษิณ
อืม ครับ
แต่ว่าสำนักงานนี่ถูกยุบไปละ
อือฮึ
ผมก็นั่งวิเคราะห์วิจัย จัดประชุมสัมมนามาตั้งแต่ปี 4849 แต่ตอนนั้นเป็นแผนยุทธศาสตร์
อือฮึ
25 ปีฮะคุณจอม
อื้อฮือ
เป็นเรื่องระยะยาวแล้วเราหวังว่าไม่นับย้อนกลับไปเนี่ยมันคือ
ไกลเข้าไปอีก
25 ปี
อือฮึ
ตอนนั้นคือ 25 ปี คือเราต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในปี 2575
อือฮึ อืม
2575เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประชาชนมีคุณภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดี
อือฮึ อืม
ประชาธิปไตยมีความเข้มแข็งมั่นคงเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แต่ว่ามาถึงวันนี้มันคือยุทธศาสตร์ 15 ปี
อืม
คือผมเห็นด้วยกับการมียุทธศาสตร์ระยะยาวอันนี้เห็นด้วยกับคสช.
ใช่ครับ อือฮึ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันต้องปรับเปลี่ยนได้ค
อือืฮึ
อปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์บริบทที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่เส้นทางของประเทศนี่มันต้องชัดเจน
อือฮึ
เป้าหมายมันต้องชัดเจน
อืม
ไม่งั้นเนี่ย ประชาชนก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเราต้องมีความฝันที่ประเทศไทยจะต้องเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์
ใช่ครับ อือฮึ
และประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตของคนเล็กคนน้อยของประชาชนจะต้องดีกว่านี้
อือฮึ
ซึ่งมันต้องทำให้ได้นะไม่ว่า
ครับ อืม
แต่ว่าผมเชื่อว่า ถ้าทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยภายใต้ระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด
อือฮึ
ก็เหมือนประเด็นเรื่องปฏิรูปไงครับ
ครับ
ก็เสนอประเด็นเรื่องปฏิรูปกัน
อืม
เราก็ทำโครงการปฏิรูปประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 49 ตอนนั้นไม่มีใครสนใจนะ
อือฮึ อืม
แล้วผมไปงานสัมมนาแถลงโครงการก็น้ำตามันไหลออกมาเอง
อื
ตอนนั้นที่มันภายใต้ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง ก็ไม่มีใครสนใจอะไรนะทุกคนเอาปัญหาเฉพาะหน้าของตัวเองหมด
อืม
นะ แล้วก็ ประเทศก็เสียโอกาสไป จริงๆจริงๆเนี่ยเราเสียโอกาสไปประมาณ10กว่าปี ที่ผ่านมาเป็นทศวรรษความถดถอยอย่างแท้จริง
อืม อืม ครับ
แทนที่มันจะไปก้าวหน้ากว่านี้มากๆนะฮะมันก็ ไม่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนจำนวนมากเนี่ยก็เสียชีวิต
อืม
ในระหว่างวิกฤตการณ์ทางการเมืองทั้งหลาย
อืม
ซึ่งเป็นเหยื่อทั้งสิ้นจำนวนมากเนี่ยเป็นเหยื่อทั้งสิ้นไม่ว่าจะฝั่งไหนนะ
อืม อืมครับแต่ว่า
ซึ่งผมคิดว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยต้องคืนความเป็นธรรมทั้งหมด
อืม
ใครที่ถูกคดีถูกจับติดคุกและไม่เป็นธรรมเนี่ย
อืม
ต้องเอา มาดูกันให้หมด
อืมครับ
คือต้องคืนความเป็นธรรมให้หมดแล้วมันจะเกิดความปรองดองแล้วก็ต้องเน้นความปรองดองต้อง
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่าให้ลืมอดีตนะ ผมกำลังบอกว่าเราต้องจำอดีตให้เป็นบทเรียน
อืม
แต่ว่าเราต้อง ลดละเลิกความเกลียดชังกัน
ครับครับ
แล้วก็มองไปข้างหน้าร่วมกันว่าประเทศควรจะเดินไปในทิศทางไหน
อืม อืม
ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ย ต้องได้ผู้นำที่มีใจที่เป็นกลางนะ
อืม
ใจที่เป็นกลางและเป็นธรรมนะฮะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วมีอคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้นะครับ
อืม
มันไม่มีทางที่ประเทศจะรวมกันได้ใหม่นะฮะ
อืมครับ
ไม่มีทางคือเราต้องดูบทบาทของเนลสันแมนเดลาครับ
อืม
ตอนที่เขาชนะเลือกตั้งเลยเนี่ยเขาเอาฝ่ายตรงข้ามมาร่วมเป็นรองประธานาธิบดีนะครับ
อืมครับครับ
แล้วก็ให้อภัยทั้งหมดให้อภัยทั้งหมด คือใครทำชั่วทำเลวอะไรกับเราไว้เนี่ยเราให้อภัยหมด เราไม่ทำคนอื่นไง
อืม
แต่เรายอมเสียสละที่จะเจ็บปวด
อืม
ประเทศมันถึงเดินหน้าได้คือถ้าคิดแบบจะแก้แค้นจะเอาเรื่องจะ
อืม
เล่นงานฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะบีบเขาให้จนตรอกเนี่ยนะ
อืม
มันมีแต่จะความรุนแรงจะมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับถึงตอนนี้อาจารย์
เพราะมันไม่มีทางใครที่จะสามารถชนะได้โดยที่ไม่คุยให้เกิดปรองดองถูกต้อง
ไม่มีอะไรเสียเลยอืม อืมครับ
มันประเทศจะอยู่บนซากปรักหักพังนะฮะ
อืมครับถึงตอนนี้อาจารย์มีความ เห็นสัญญาณแห่งความหวังของอนาคตของบ้านเมืองบ้างไหมฮะถึงตอนนี้
เห็นครับเห็นเสมอครับ
อืม อืม
คืออย่างน้อยมันก็ต้องพัฒนาไป ทางใดทางหนึ่งอะครับ
อืม
คือถ้ามันแต่ยังไงมันดีขึ้นแน่นอนครับ
อืม
คือบางช่วงอาจจะลงเหวแล้วมันก็ต้องขึ้นเหวครับ
<chuckles>
หรือว่าบางทีก็อาจจะมีคนเอาไม้มาพาดฮะ
อืม
ไม่ต้องลงเหว มันแล้วแต่ว่าเราจัดการยังไง
<chuckles> อืม
คือข้างหน้าเนี่ยมันมีทั้งเหวแล้วก็ ฟ้าฮะ
อืม
มีหมดนะฮะ
อืม
คือขึ้นอยู่กับเดินยังไงครับจะปั่นจักรยานจะขี่มอเตอร์ไซค์จะขับรถหรือจะนั่งเครื่องบิน
อืม อืม
ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาวิธีไหนมันต้องอยู่ที่
อืม
เหตุการณ์ข้างหน้าซึ่งเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมัน มีความไม่แน่นอนสูงมาก
อืม อืม
เมื่อไม่แน่นอนสูงเนี่ย เราถึงต้องใช้เครื่องมือที่มันแน่นอนไง
อืม
เครื่องมือที่แน่นอนคืออะไรคือการลงประชามติ
อืม
คือประชาธิปไตย
อืม
นี่คือเครื่องมือแน่นอน
อืม
ยังไงเนี่ยให้หลักประกันว่าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียเลือดเนื้อ
อืม
คือถ้าใช้วิธีอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืม
แต่ว่าผมก็ยังมองโลกในแง่ดีอีกว่า
ครับ
แม้ถ้าสมมุติจะลงเหวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาจนได้คือมันไม่มีทางที่จะลงเหวไปตลอด
อืม อืม
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
กงล้อประวัติศาสตร์ไม่เคยถอยหลังครับ
อืมครับ
คือมันคนอาจจะดึงกลับมาข้างหลัง ประมาณสัก 2-3 รอบ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องเคลื่อนออกไปอีกฮะมันเป็นหลักฟิสิกส์อะครับ
ครับ
แต่ว่ามันมีหลักฟิสิกส์อีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาบ้านเมือง มันเกิดสถานการณ์วุ่นวาย ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย บางทีมันสวิงขวาสุดเนี่ย เวลาก่อนที่มันจะมาอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเกิดความสงบเนี่ยมันจะสวิงซ้ายก่อน
<chuckles> ครับใช่
ไปอันนี้ไปดูประวัติศาสตร์ทุกประเทศเป็นอย่างนั้นหมด
เออ
มันจะมีบางประเทศเท่านั้นเองที่ไม่เป็น
อือฮึ
ซึ่งก็หมายความคุณต้องได้ผู้นำที่ เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ที่มองอะไรทะลุแล้วค่อยๆทำทุกอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
มันถึงจะเกิดเราดูการเปลี่ยนแปลงบางประเทศเนี่ย
อือฮึ
ในยุโรปมันก็ต่างกันเห็น
อืม ใช่ครับอือฮึครับ
บางประเทศสามารถรักษาระบบ อย่างเดิมไว้ได้อย่างดีไม่มีปัญหาแล้วก็ปรับปฏิรูปให้เหมาะสมกับยุคสมัยบางประเทศนี่ก็ ฆ่ากันไปฆ่ากันมา70 ปี
อืม
นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่าสวิงขวาสุดก็สวิงมาซ้ายสุด
อือฮึอืม
เราต้องไม่ทำให้เกิดอย่างนั้นต้องทำให้มันพยายามมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง
อืม
คือให้มันแล้วมันอยู่บนเส้นทางของสันติวิธีให้มากที่สุด
ครับ
เท่าที่จะทำได้
อืมครับ
เดินบนเส้นทางประชาธิปไตย เดินบนเส้นทางการลงประชามติอะไรที่มีความขัดแย้งสูง ตกลงกันไม่ได้แล้วคนในประเทศแบ่งกันเป็นฝักฝ่ายชัดเจน ก็ลงประชามติ
อืม
ลงประชามติแล้วเนี่ยทุกคนต้องเคารพเสียงข้างมาก โดยที่เสียงข้างมากก็ต้องไม่ไปรังแกเสียงข้างน้อยก็อยู่กันได้บนความหลากหลายความแตกต่าง
อือฮึ อืม ครับ
ใครจะคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาอยู่ได้เขามีเสรีภาพในการคิด
อือฮึ อือฮึ
เขามีเสรีภาพในการพูด
อืม
ตราบเท่าที่การพูดและเสรีภาพในการคิดของเขาเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดปัญหาในสังคม
อือฮึ
ต้องให้เขาทำตามสิ่งที่เขาคิดเขาพูดเลย
อืม
นะต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ครับ
เอาละครับอาจารย์ฮะขอบพระคุณอาจารย์มากฮะที่ให้โอกาสและก็เวลาในการพูดคุยขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ